ไปเราดูพี่บีบีเต็มจอไปเลยค่ะ <laughs> จักสิเดี๋ยวเขาไปบ่แม่เบิ่งก่อน ได้สิเขาไปหาย่าอยู่ หลบทางให้เพิ่นเฮ็ดเวียกนะคะ เอาพี่น้องย่างหลายอยู่มาหันเริ่มแพนกล่องให้เบิ่ง นี่เธอ วันนี้ไม่ได้เดินไม่ได้ดูเธอเต้นเลยเธอ วันนี้ไม่ได้ดูเธอเต้นเลย <laughs> วันนี้ไม่ได้ดูเธอเต้นเลย <laughs> เจอกันนะพรุ่งนี้
แว่ที่ไหนคะ
ไผ่บึงค่ะไผ่บึง
ไผ่บึง
ใช่ต้องมานะ
อ๋อไม่ใช่วันนี้ก็คือพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันนี้ไปร้อยเอ็ดจะไปไหม
โอ้ยไปเราอยู่ในสิเกต
จ้า
26พอกันเด้อ
จ้า
เนี่ย1 2 3 3 4
ก็คือสิมาสุมือแล้วมืออื่นมือนี้มันประถมบ่ มือนี้ประถมอยู่ไส
ไม่ใช่25อยู่บ้าน
อ๋อ 26เหรอวันนี้วันที่เท่าไหร่
จับมันคือมือโดนระเบียบ
จ้างว่าเต้นผู้เดียวก็ได้เหรอ
ก็ถือว่ายังนึงว่าเดียวบริจาค
<laughs> เป็นยังไงไงสุดๆไงสุดๆเลยค่ะ เอ้า แม่รัก ให้ไปไหนมา ใช่ไหมลาหรือเปล่าได้ลาไหม เอาจริงเหรอ พี่ว่าจะแลกเงินใบ20อยู่ พี่ว่าจะแลกเงินใบ20อยู่หาไม่เจอ โอเค ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย หน้าเป๊ะจังเลยค่ะ คุณแชร์ location อะไรให้ฉันวันนั้น เลยไปหอดฉีบไดบุ
เอาก็แชร์อยู่งานไง ฝากแม่แม่ช่องที่รุ่งด้วยนะคะ วันนี้ถือว่า ตกเนาะสลากเนาะเปิดงานสาม่วนบนฉากตีสี่ครึ่ง เดี๋ยวนอนเก็บของเดียวพอดี
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบไปเลย
<laughs> จุมพลอยู่ไหนเนาะ จุมพลอยู่ไหนจ๊ะ นั่นปกติจะอยู่ข้าง พี่ท็อปธนาชัย แต่ว่า เมื่อกี้พันมาแล้วบ่เห็นน้อง อ๋อนี่ไง อุ้ยโทษลูก แม่จอยว่ามาหาจุมพลหน่อยค่ะ น้องบิม น้องบิมไปไหน เอ้าสิเปิดเท่าไหร่บ่ <laughs> เออธรรมดาแหละเนาะวัยรุ่นเนาะ
มันบ่ทันได้สวนต้องหูลง
เอออยากเมื่อแล้ว ฝนบ่ตกจ้า งานอะไรเข้าได้เลยนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ คือสิฝ่าวที่เนี่ยออกว่าได้ดอก แม่สวัสดีค่ะ ชิงพี่คนสวย สวัสดีพี่สายลมค่ะ ช่องเอียงกัน อันนี้ค่ะ แม่แม่เดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้ FC หลายบ้านหลายบ้านเยอะมาก โอ้ยอันนี้จะหล่นใส่หัว สวัสดี พี่วัฒนาค่ะ น้องเต้ามีไหมคะนี่ไงคะน้องเต้า อุ้ยเคียงเพิ่นบนี่ เหมือนคุณเขาใส่นัดกันใส่สีเหลืองเนาะวันนี้ใส่5 คนเลย สวัสดีค่ะแม่สุชาดา เห็นคอมเมนต์ตั้งแต่ที่แรกแล้วนะคะ อุ๊ยขอโทษค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนที่ยังอยู่ในไลน์นะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วย เชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะคะเดี๋ยวตกรถนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ <coughs>